ไปดูชีวิตของคุณลุงคนหนึ่งฮะท่านป่วยเป็นโรคปอดอยู่แล้วนะครับแล้วก็มาติดโควิดเข้าไปอีกปรากฏว่าคืออาการท่านทรุดคนโรคปอดเนี่ยเขาจะแรงไม่มีนะ
ครับ
ค่ะ
ฮะต้องทำยังไงรู้ไหมนอนอยู่ตรงนั้นนะแล้วขออภัยที่เบลอภาพ
โอ๊ย
ดื่มแต่น้ำจิบประทังชีวิตพอลุกไปไหนไม่ไหว
โอ้ คุณลุง
นี่แหละฮะทีมงานจิตอาสาของเพจเส้นได้เข้าไปเห็นสภาพของคุณลุงสะเทือนใจครับผมจะเล่าให้ฟัง คุณลุงเนี่ยสวมกางเกงในนอนอยู่ท่ามกลางขออภัยนะครับตรงผู้ชมตอนเช้าซะด้วยกองอุจจาระและปัสสาวะนะครับรอความช่วยเหลือมาห้าวันแล้วทีมจิตอาสาจึงอาบน้ำให้คุณลุงก่อนแล้วใช้เนี่ยผ้ามาผูกเป็นเปลชั่วคราวแล้วก็หามคุณลุงลงจากชั้นสองของตัวบ้านคุณลุงคนนี้ชื่อลุงรินฮะลุงรินเนี่ยเป็นคนขับรถแท็กซี่นะครับอาศัยอยู่ในลำพังอาศัยอยู่ลำพังอยู่ในห้องเช่านะครับมีโรคประจำตัวคือโรคปอดทำให้เมื่อติดเชื้อโควิดเข้าไปด้วยเนี่ยทรุดเร็วเลยคราวนี้แล้วก็ไม่มีแรงพอจะไปหาข้าวหาปลากินนะครับดื่มน้ำประทังชีวิตไปวันๆคาดว่าคุณลุงติดเชื้อจาก ห้องน้ำรวมจากห้องเช่านั่นแหละล่าสุดครับ ก็ได้ส่งตัวลุงรินนะฮะไปที่โรงพยาบาลสนามบุษราคัมเพื่อรักษาตัวแล้วก็ขอให้คุณลุงฟื้นตัวเร็วๆหายเร็วๆครับ
ค่ะ
ครับเราจะเจอแบบนี้ทุกวี่ทุกวัน
อืม
ลักษณะแบบนี้นะฮะ